สวัสดีท่านผู้ชม พบกันอีกครั้งนะครับทางช่อง เลขเด็ดคนดวงเฮง มาถึงแล้วนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับวันนี้ เราเดินทางมา50 นาทีนะท่านผู้ชมจากบ้านแอดมินมาเนาะ วันนี้ก็ขี่รถเร็วนิดนึงนะท่านผู้ชม ภาพที่อยู่เบื้องหน้าของท่านผู้ชมในขณะนี้ก็เป็นสถูปนะท่านผู้ชมเนาะ ที่ทางวัดเขายังทำไม่เสร็จนะท่านผู้ชมที่วัดผีเรือล่ม หรือวัดเทพชัยมงคลนั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะ สวยไหมท่านผู้ชม อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับภาพที่อยู่เบื้องหน้าของท่านผู้ชมนะครับ เช้านี้ก็อากาศเย็นๆนิดๆนะท่านผู้ชมเนาะแอดมินขี่รถมาก็รู้สึกเย็นนิดๆด้านโน้นก็จะเป็นประตูทางเข้ามานะท่านผู้ชม อันนี้ก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับที่วัดผีเรือล่มเนาะ กับแอดมินเทพณัฐกรนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปขอตัวเลขกับไม้พายกันเลยดีกว่านะท่านผู้ชมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะท่านผู้ชมเนาะ ต้นโพต้นนี้เนาะตอนนั้นคุณป้าบอกว่าเข้ามาขอตัวเลขเขาถูกไป3 งวดนะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับต้นโพต้นนี้เนาะแต่แอดมินยังไม่ได้ขอนะท่านผู้ชม ถ้าท่านจะให้ท่านคงจะปรากฏตัวเลขให้แหละเนาะท่านผู้ชมเนาะ เราจะเข้าไปขอตัวเลขกับไม้พายกันเลยดีกว่านะครับท่านผู้ชมเนาะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราติดตามไปด้วยกันนะท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับหากคุณชอบคลิปนี้เนาะ ที่วัดก็เงียบจริงๆนะท่านผู้ชม เงียบมากๆเลยนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับที่วัด ผีเรือล่มเนาะ งวดที่แล้วนะท่านผู้ชม ที่เรามาขอกับไม้พายเนาะ หลวงตาสวัสดีครับ เดี๋ยวมาขอจุดธูปขอพรกันก่อนนะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้เนาะ งวดที่แล้วนะท่านผู้ชมแอดมินเห็นเลข29นะท่านผู้ชมที่ ตรงไม้พายเนาะ มันก็ขึ้นไปแต้มหนึ่งนะท่านผู้ชมเป็น39ซะงั้นนะท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาขอตัวเลข กับไม้พายอีกเนาะ รวมทั้งผีเรือล่มทั้งห้าเนาะก็ขอให้ดลบันดาลดลจิตดลใจ ให้เห็นตัวเลขชัดเจนนะครับสำหรับวันนี้เนาะเดี๋ยวแอดมินก็จะขอ จุดธูปก่อนนะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับวันนี้เนาะ ถ้าเขาจะให้เขาจะปรากฏตัวเลขให้เห็นเลยนะท่านผู้ชม อันนี้ด้านหลังนะท่านผู้ชมนะด้านหลังของ ไม้พายนะครับเดี๋ยวแอดมินขอจุดธูปก่อนนะท่านผู้ชมเนาะก่อนที่เราจะเข้าไปดูตัวเลขด้วยกันเนาะ มาถึงแล้วเราก็มาสักการะท่านก่อนนะท่านผู้ชม เดี๋ยวขออนุญาตจุดธูปนะท่านผู้ชมเนาะ เพื่อขอพรจากผีเรือล่มทั้งห้านะท่านผู้ชม เดี๋ยวค่อยไปติดตามตัวเลขไม้พายกับแอดมินกันนะครับ ท่านผู้ชมเห็นกิ่งไม้กิ่งนี้ไหมท่านผู้ชม ตอนแอดมินกำลังจุดธูปไหว้อยู่ กิ่งไม้กิ่งนี้ก็ร่วงลงมาเลยนะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวมาดูซิว่า จะมีตัวเลขบนกิ่งไม้หรือเปล่านะท่านผู้ชม หรือแม่ผีเรือล่มทั้งห้าท่านจะให้หวยท่านผู้ชมเนาะ จู่ๆก็ร่วงลงมาเพราะเลยนะท่านผู้ชมสำหรับ กิ่งไม้นะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวแอดมินขออนุญาตดูนะท่านผู้ชมจะเห็นตัวเลขกันหรือเปล่านะท่านผู้ชมเนาะ โทรศัพท์ของแอดมินก็ เนาะ มีตัวเลขนะท่านผู้ชม เดี๋ยวนะ แอดมินจะชี้ให้ดูนะท่านผู้ชมเอาหลอดชี้เนาะ ขออนุญาตนะครับ ตัวเลขเห็นมีตัวเลขอยู่บนกิ่งไม้นะท่านผู้ชม นี่นะท่านผู้ชมเดี๋ยวนะ ตรงนี้นะท่านผู้ชม เลข9นะท่านผู้ชมเนาะ9อันนี้5นะท่านผู้ชม9 5นะท่านผู้ชมเนาะสำหรับตัวเลขบนกิ่งไม้นะท่านผู้ชมเนาะที่วัดผีเรือล่มเนาะเห็นเหมือนกันไหมท่านผู้ชม ตรงปลายหลอดนะท่านผู้ชมเนาะอันนี้เลข9นะท่านผู้ชมอันนี้เลข5เนาะ9 5นะท่านผู้ชมเนาะ9 5 5 9นะท่านผู้ชม เห็นเหมือนกันไหมท่านผู้ชมนี่9อันนี้5นะท่านผู้ชมเห็นเหมือนกันไหม ตรงกลางเป็นเลขอะไรท่านผู้ชมเดี๋ยวนะ แอดมินขอมองด้วยตาเปล่าดีกว่านะครับเดี๋ยวสักครู่นะท่านผู้ชม 9อะไรท่านผู้ชมเดี๋ยวนะ เดี๋ยวแอดมินขอมองด้วยตาเปล่านะท่านผู้ชม 9ตัวตรงกลางมันไม่ค่อยชัดนะท่านผู้ชมเนาะ มองอีกทีก็เหมือนเลข9อีกเหมือนกันนะท่านผู้ชม ใช่ไหมท่านผู้ชมเดี๋ยวนะ ส่วนด้านบนเป็นเลข5นะท่านผู้ชม95นั่นแหละท่านผู้ชม เอาที่ชัดๆนะท่านผู้ชมเนาะ95นะท่านผู้ชมเนาะเห็นเหมือนกันไหมท่านผู้ชมตรงนี้เนาะปลายหลอดแอดมินชี้ให้ดูเนาะ95นะท่านผู้ชมเนาะส่วนด้านบนเลข9อีกก็เป็นเลข5นะท่านผู้ชมตรงนี้เนาะเดี๋ยวแอดมินชี้ให้ดูเนาะตรงนี้นะท่านผู้ชม9559นะท่านผู้ชมเนาะสำหรับตัวเลขในไม้ที่ร่วงลงมาตอนแอดมินจุดธูปขอพรนะท่านผู้ชม9559นะท่านผู้ชมเนาะเห็นไหม9อยู่ด้านล่างส่วนด้านบนจะเป็นเลข5นะครับท่านผู้ชมเนาะ9559นะครับสำหรับตรงจุดนี้เนาะ สำหรับตัวเลขที่ กิ่งไม้ร่วงลงมานะท่านผู้ชมเนาะ9559นะท่านผู้ชม เก็บไปพิจารณากันด้วยในงวดประจำวันที่1มีนาคม2564นะท่านผู้ชมเนาะสำหรับตัวเลข ที่กิ่งไม้ร่วงลงมานะท่านผู้ชมขณะที่แอดมินกำลังจุดธูปเนาะ เห็นชัดเจนนะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวแอดมินจะชี้ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะท่านผู้ชมตรงนี้เนาะ เลข5อยู่ด้านบนนะท่านผู้ชมเลข9อยู่ด้านล่างเนาะตรงนี้นะท่านผู้ชมเนาะ9559นะครับเก็บไปพิจารณากันไว้ด้วยนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะเดี๋ยวเราจะเข้าไปขอตัวเลขที่ตรงไม้พายกันก่อนนะท่านผู้ชมเนาะตัวเลขอาจจะเยอะเพราะเป็นจุดๆเป็นที่ๆไปนะท่านผู้ชม แต่แอดมินจะพาไปขอตัวเลขเนาะหรือว่าท่านให้แล้วไม่รู้นะท่านผู้ชมเนาะสำหรับตรงนี้เนาะ เดี๋ยวไปดู ที่ไม้พายกันก่อนนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับตัวเลข9559 959อยู่บนไม้นะท่านผู้ชม5995นะครับตรงนี้เนาะก็เก็บไปพิจารณากันไว้ด้วยนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับตรงนี้เนาะ 5995นะท่านผู้ชมเนาะสำหรับไม้กิ่งไม้ที่ร่วงลงมานะท่านผู้ชมเห็นตัวเลข9559นะครับเก็บไปพิจารณากันไว้ด้วยนะครับ เราจะตัดคลิปนี้ไปก่อนดีกว่านะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวเราเข้าไปขอตัวเลขกับ ไม้พายกันในคลิปที่2ของเราดีกว่านะท่านผู้ชมเดี๋ยวตัวเลขมันจะสับสนกันนะท่านผู้ชมเนาะ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ทางช่องของเราพบกันบนช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะครับสำหรับคลิปนี้ เราคงจะบอกท่านผู้ชมว่าสวัสดีครับ